อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24 ฮัสเซลเบงค์วิเคราะห์สถานการณ์แรมเดลกับอาร์เซนอลหลังหลุดตัวจริงในเกมพบเอเวอร์ตัน แรมเดลเป็นตัวสำรองในเกมที่ชนะเอเวอร์ตัน 1-0 ส่วนรายาลงตัวจริงนัดแรกนับตั้งแต่ย้ายจากเบรนท์ฟอร์ด แรมเดลทำไป 30 คลีนชีตนับตั้งแต่ย้ายมาเมื่อปี 2021 จิมมี่ฟอร์ฮัสเซลเบงค์ยอมรับกังวลใจแทนอารอนแรมเดลว่าอาจไม่ได้เป็นตัวจริงให้กับอาร์เซนอลไปอีกยาว หลังตกเป็นตัวสำรองของดาวิดรายาในเกมที่ชนะเอเวอร์ตัน 1-0 แรมเดลเป็นมือหนึ่งของอาร์เตต้ามาโดยตลอด แต่เขากลับต้องนั่งดูเพื่อนข้างสนามในเกมล่าสุดที่กูดิสันพาร์ค ในด้านทีมชาติอังกฤษถูกวิจารณ์จากข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง จนทำให้อาร์เตต้าตัดสินใจเปลี่ยนเอารายาลงตัวจริงแทน พวกเขาจ่ายเงินมากมายเพื่อคว้ารายาและผมคิดว่าเขาเป็นมือหนึ่งของพวกเขาด้วยซ้ำแต่ในท้ายที่สุดเขาก็ได้ลงเล่น ผมคิดว่าวันนี้เป็นวันแรกที่เขาจะได้เป็นตัวจริง ผู้รักษาประตูต้องการจังหวะ พวกเขาต้องอยู่ในโมเมนตัม รายาเป็นผู้รักษาประตูที่ดีมาก และอารอนก็เช่นกัน สองผู้รักษาประตูฝีมือดีที่คุณต้องการให้อยู่ในทีมของคุณ มันยากและเป็นการตัดสินใจที่ลำบาก และผมคิดว่าเราจะได้เห็นรายาอยู่ในทีมอาร์เซนอลไปอีกสักพัก สำหรับแรมเดลลงเฝ้าเสากับอาร์เซนอลไปแล้วทั้งหมด 83 นัดรวมทุกรายการ ทำไป 30 คลีนชีตนับตั้งแต่ย้ายมาจากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเมื่อปี 2021 แมนยู อาร์เซนอล ลิเวอร์พูล เปิดศึกแย่งชิงตัวดาวรุ่งซาวบวก เดอะซันสื่ออังกฤษรายงานว่า แมนยู อาร์เซนอล และลิเวอร์พูลต่างสนใจเซ็นสัญญากับออสการ์ กรูฟเพลย์เมเกอร์ดาวรุ่งของเรดบูลซาวบวก มิดฟิลด์ดาวรุ่งวัย 19 ปี เพิ่งย้ายมาร่วมทีมเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาเท่านั้น แต่รับความสนใจจากสโมสรทั่วยุโรป กรูฟเริ่มต้นเส้นทางค้าแข่งกับมัคคาบี้เทลอาวีฟจากนั้นก็ย้ายไปซาวบวกในราคา 6 ล้านปอนด์ ขณะที่บาร์ซ่าก็เคยให้ความสนใจเช่นกัน